สิ่งที่ทุกคนคิดในหัวมันจะกลายเป็นจริง ตามนั้นเลยนะครับ ทำไมถึงกลายเป็นจริงเพราะร่างกายของคุณก็จะเปลี่ยนสีหน้าน้ำเสียงทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลย ทุกคนที่อยู่ที่นี่ วันนี้ ภาพของทุกคนในวันนี้เคยอยู่ในหัวของผมเป๊ะเลยล่ะครับตั้งแต่เมื่อไรตั้งแต่ก่อตั้งบริษัท แม้ผมจะรวมคนสิบเจ็ดคนแล้วเปิดการบรรยาย แต่ไม่ว่าจะบรรยายให้คน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนหรือจะหนึ่งล้านเจ็ดแสนคนเนื้อหาการบรรยายก็เหมือนกันทำไมครับเพราะมันอยู่ในหัวของผมแล้วครับ ต่อไปสมาชิกอะโทมี่จะเยอะเป็นร้อยเป็นพันล้านคนครับทำไมล่ะครับเพราะในหัวผมคิดไว้แล้วว่ามันจะเป็นแบบนั้นดังนั้นถ้าจะทำให้สมาชิกอะโทมี่เพิ่มเป็นพันล้านคนในหัวผม ก็ต้องคิดว่าคุณภาพสินค้าต้องเป็นยังไงราคาต้องเป็นยังไง ดังนั้น ในหัวของผม ตอนนี้กำลังร่างวางแผน ว่าจะไปตีตลาดทั่วโลกยังไง นะครับ เพราะฉะนั้น ทุกคนที่อยู่ที่นี่ตอนนี้ออกมาจากที่ไหนรู้ไหมครับ พวกคุณคือคนที่เคยอยู่ในหัวของผมและได้ออกมาสู่โลกความจริงในวันนี้ ต่อไปถ้ามีสมาชิกอะโทมี่เป็นพันล้านคนถ้าถามว่าพวกเขามายังไง ก็เพราะว่า ผมกำลังวาดภาพจำนวนสมาชิกอะโทมี่พันล้านคนในหัวของผมนั่นเองนะครับ และเพื่อให้สอดคล้องกับกลุ่มคนขนาดใหญ่นั้นผมก็ต้องค้นคว้าพัฒนาสินค้าและนโยบายราคาที่ เหมาะสมนะครับ และก็สร้างแผนการตลาดคิดว่าจะใช้กลยุทธ์อะไรไปตีตลาดโลกทุกอย่างกำลังถูกวาดในหัวผมทั้งหมด อีกสามปีห้าปีข้างหน้า ชีวิตในหัวของพวกคุณจะออกมาสู่ชีวิตจริงครับ การที่พวกคุณจะเป็นคนรวยได้มันไม่ได้ใช้เวลานานมากหรอกครับ ทุกคนอย่าคิดว่าจะทำงานหาเงินไปทั้งชีวิตเลยครับคนที่ทำงานหาเงินไปตลอดชีวิต ไม่ค่อยได้เป็นคนรวยกันหรอกครับ ในที่นี้คงจะมีคนที่หาเงินได้เยอะๆมาก่อนคนที่เคยเป็นคนรวยนะครับ ตอนที่หาเงินได้มันหาได้เยอะจนน่ากลัวเลย ถ้าดูแล้วส่วนใหญ่ตอนที่หาได้เยอะคือหาได้ในจำนวนที่ใช้ได้ทั้งชีวิต มีคนที่พูดว่าช่วงที่ผ่านมาหาเงินกอบโกยกำไรได้ดี ถ้าไม่หาเงินสำหรับใช้ไปทั้งชีวิตเอาไว้ ไม่งั้นก็ต้องเตรียมระบบที่จะทำให้เงินเข้าตลอดชีวิตซึ่งใช้เวลาแค่สามปีห้าปีก็พอแล้วครับ ไม่ใช่การหาเงินด้วยวิธีเดิมๆแต่อะโทมี่เตรียมทางข้างหน้าให้พวกคุณได้หาเงินด้วยวิธีใหม่ไว้แล้วพวกคุณต้องตระหนักให้ได้และต้องเปลี่ยนความคิดนะครับ ใช้ธุรกิจอะโทมี่นี้ แล้วสร้างภาพชีวิตที่พวกคุณประสบความสำเร็จ ไว้ในหัว ว่าเราจะอยู่ในบ้านแบบไหนขับรถอะไรจะช่วยเหลือแบ่งปันเพื่อนฝูงหรือญาติมิตรยังไง ค่อยๆทำสิ่งเล็กๆใกล้ตัวไป แล้วเราก็ต้องสร้างความสมดุลให้ชีวิตไปเรื่อยๆ ใช้ชีวิตอย่างแบ่งปัน รู้จักให้ และใช้ชีวิตที่ได้รับการเคารพนับถือ เราจะได้เรียนรู้ถึงความปีติยินดีจากการให้ ในขณะที่เราก็เติมเต็มชีวิต และสามารถมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จได้ ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนมากที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนจบนะครับ